สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปเดี่ยวครับผมอาจจะดูแปลกตาไปจาก Original Content ของช่อง Smol Talk ไปสักนิดหนึ่ง ผมตั้งชื่อมันว่าคลิปติดลมแล้วกันครับ ซึ่งมันจะเป็นเนื้อหาที่ต่อมาจากคลิปใหญ่ในหัวข้อของ Monster Hunter Wilds ครับ ในคลิปนี้เนี่ยคอนเทนต์มันอาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่จะเป็นการขยายความแล้วกันฮะจากเทปปกติที่เราอัดกันนานๆเนาะเนื้อหาของคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องของเผ่า Wyverian แล้วกัน เพราะว่าเผ่า Wyverian เนี่ยก็มีบทบาทที่สำคัญประมาณหนึ่งฮะในภาคของ Monster Hunter Wilds อยู่ หลังจากที่พูดถึงไปแล้วในคลิปใหญ่เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกับเผ่า Wyverian ให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน ก็เลยตัดสินใจทำเป็นคลิปแยกออกมาครับ ตัวเผ่านี้เองเนี่ยเป็นเผ่าที่ค่อนข้างมีความสำคัญในจักรวาลของ Monster Hunter เลย เรียกได้ว่าถ้าไม่มี Wyverian เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่มี Hunter Guild อย่างที่เห็นในทุกวันนี้เลยก็ได้นะ แต่ต้อง mention ไว้เลยว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาเล่าถึง Hunter Guild เนาะก็ถ้าไว้มีโอกาสแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าอยากฟังกันหรือว่าอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ Hunter Guild เนี่ยก็พิมพ์กันมาในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเล่าต่อให้ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันที่เผ่า Wyverian แล้วกันครับมาไล่มายาวพอสมควรแล้วมาเข้าเรื่องของเผ่า Wyverian กันดีกว่า สำหรับเผ่า Wyverian นั้นเนี่ยมีลักษณะภายนอกที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ค่อนข้างมากฮะแต่ก็ยังคงมีคุณสมบัติหลายๆประการที่บ่งบอกถึงการสืบเชื้อสายมาจาก Wyvern เนาะ Wyvern ก็คือสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายมังกรที่เราได้ล่ากันในเกม Monster Hunter นั่นแหละ พวกเขาเนี่ยมีหูที่แหลมยาวคล้ายกับพวกเอลฟ์ฮะแต่ว่าที่มือเนี่ยมีเพียงแค่สี่นิ้ว ส่วนอายุขัยของพวกเขาเนี่ยก็ยาวนานผิดปกติเหมือนกัน บางคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้หลายร้อยปีเลย ถ้าหากเปรียบเทียบกันเล่นๆแล้วเนี่ย Wyverian ก็เหมือนจะคล้ายๆเผ่าเอลฟ์ในหลายๆจักรวาลนะฮะ นอกจากนี้เนี่ย Wyverian บางคนยังมีขาที่เดินโดยใช้ปลายเท้าแบบ digitigrade เหมือนสัตว์บางชนิดยกตัวอย่างใกล้ๆตัวก็คือสุนัขหรือแมวฮะซึ่งการมีขาแบบ digitigrade เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยมีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะ แต่ว่าการสืบพันธุ์ของ Wyverian นั้นน่ะมีอัตราค่อนข้างต่ำครับทำให้ประชากรของพวกเขาเนี่ยมีจำนวนไม่มากนัก แต่แต่กลับมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่สูงมากๆนะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องความสูงแล้วกัน Wyverian บางคนเนี่ยมีขนาดตัวที่เล็กมากฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีหลายๆคนที่ตัวค่อนข้างใหญ่ยกตัวอย่างก็คือจะมี เอ็น พี ซี คนหนึ่งในหมู่บ้านซูจาของ Monster Hunter Wilds แล้วกันที่ตัวเขาใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มากๆนะฮะก็จะเป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมอย่างหนึ่งในเผ่า Wyverian แล้วกัน สิ่งที่น่าสนใจอีกประการก็คือการใช้ภาษาของ Wyverian ใน รุ่นแรกๆฮะมันค่อนข้างมีลักษณะเฉพาะตัวอยู่ครับภาษาของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เน้นที่การพูดครับแต่เน้นการใช้การสั่นสะเทือนของอวัยวะหรือคลื่นพลังจากร่างกายเพื่อสื่อสารความรู้สึกความคิดและสภาวะจิตใจซึ่งวิธีการนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวมากพูดง่ายๆก็คือการสื่อสารของ Wyverian เนี่ยมีมิติที่ลึกซึ้งมากกว่าการพูดธรรมดาของมนุษย์นะฮะ Wyverian เนี่ยมักมีวิธีคิดที่แตกต่างจากมนุษย์ซึ่งอาจเกิดจากการที่พวกเขามีอายุยืนยาวเกินกว่ามนุษย์หลายเท่าบางคนได้รับการศึกษามาอย่างลึกซึ้งจนมีความเชี่ยวชาญในหลายด้านเช่นปรัชญาศิลปะวิทยาศาสตร์หรือธรรมชาตินั่นเองพวกเขามีความสามารถในการประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีมุมมองที่ละเอียดรอบด้านพวกเขายังมีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติมากๆซึ่งช่วยให้พวกเขารับรู้ถึงสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่ามนุษย์นะฮะและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลกับโลกแล้วก็ธรรมชาติ Wyverian เนี่ยเป็นเผ่าที่รักสงบฮะแล้วก็มักจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและความรุนแรงอยู่เสมอแต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงเห็นความสำคัญของการเป็นนักล่าเพื่อรักษาสมดุลของธรรมชาติครับในอดีตเนี่ย Wyverian คือกลุ่มแรกๆเลยครับที่เริ่มล่าสัตว์อันตรายอย่างมังกรหรือว่า wyvern ต่างๆพวกเนี้ยเพื่อปกป้องและรักษาสมดุลของธรรมชาติครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็ค่อยๆถอยห่างออกจากบทบาทของการเป็นนักล่าแล้วก็กลายมาเป็นผู้สนับสนุนและที่ปรึกษาให้ Hunter Guild ที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลางแทนถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะยังมี Hunter ที่เป็นเผ่า Wyverian อยู่บ้างแต่ก็ถือว่าหายากมากๆเลยครับอีกเรื่องที่น่าสนใจคืออารมณ์ขันของ Wyverian ครับซึ่งมักจะซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนจนบางครั้งเนี่ยมนุษย์ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ง่ายๆมันมักจะเต็มไปด้วยความลึกลับแล้วก็ไม่เหมือนอารมณ์ขันของมนุษย์เท่าไหร่ทำให้การสื่อสารของพวกเขาเนี่ยดูแตกต่างแล้วก็น่าสนใจสำหรับมนุษย์นะการที่ Wyverian เนี่ยมีมุมมองและวิธีคิดที่แตกต่างจากมนุษย์นั้นเนี่ยช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์ในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยการเรียนรู้หรือการทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาโลกให้ดีขึ้น Wyverian ที่ยังไม่แก่เนี่ยจะมีวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและการสำรวจครับพวกเขามักจะเดินทางไปในที่ต่างๆแล้วก็มักจะใช้เวลาในการเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆการร่วมเดินทางกับมนุษย์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยนะเพราะว่ามันทำให้เขาได้เรียนรู้มุมมองและวิธีคิดที่แตกต่างออกไปซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและเปิดโอกาสให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์เนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการเผชิญอุปสรรคต่างๆที่พบเจอระหว่างทางอีกด้วยนะฮะและนี่ก็คือข้อมูลของเผ่า Wyverian แล้วกันเนาะที่ผมหามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่ายังฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยเนาะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกกับการฟังเรื่องราวของ Wyverian ในคลิปนี้นะฮะถ้าหากมีข้อสงสัยหรือข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะฮะสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ